ฝ่ายความมั่นคงทั้งในจังหวัดสงขลารวมทั้งจังหวัดยะลาเข้มงวดกวดขันเรื่องการรักษาความปลอดภัยค่ะหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจนทำให้มีผู้บาดเจ็บ 4 คน รถหุ้มเกราะของทหารพรานที่ 2216 เสียหายเกือบทั้งคันหลังถูกผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ขับลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีแรงระเบิดทำให้ทหารพรานบาดเจ็บ 4 นายในจำนวนนี้สาหัส 2 นาย จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุนำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัมซุกซ่อนไว้ริมถนนเมื่อทหารชุดลาดตระเวนขับรถผ่านจึงกดชนวนระเบิดสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการกระทำของแนวร่วมที่ต้องการลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่รายวันค่ะ ด้านทหารหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 จังหวัดยะลาตั้งด่านตรวจเข้มที่ จุดตรวจพงยูไรตำบลบานังสาเร็งอำเภอเมืองซึ่งเป็นจุดตรวจหน้าด่านเส้นทาง 410 ยะลาเบตงก่อนจะเข้าตัวเมืองยะลาเพื่อตรวจสอบวัตถุระเบิดและอาวุธปืนทุกชนิดที่ถูกลักลอบนำเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองในจังหวัดสงขลาส่วนที่กำลังร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันอย่างเข้มข้นต่อเนื่องโดยรถยนต์ทุกคันจะต้องเปิดกระจกรถทุกบานเพื่อให้เจ้าหน้าที่มองเห็นภายในส่วนรถจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจในรายที่มีลักษณะต้องสงสัยในขณะเดียวกันยังมีการตั้งด่านตรวจในเส้นทางสายรองรวมไปถึงการลงพื้นที่ชุมชนตรวจหอพักห้องเช่าเป็นประจำทุกวันกดดันไม่ให้มีการลอบแฝงตัวเข้ามาของกลุ่มผู้ไม่หวังดีค่ะ